สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนนะครับสูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เนื้อวุ้นนะครับไม่แข็งจนเกินไปนะครับเพื่อนๆนิ่มกำลังดีเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็เตรียมภาชนะนะครับ แบบนี้เลยนะครับอย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะครับตอนนี้นะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ อัตราส่วนเดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยผงวุ้นนะครับตัวผงวุ้นนะครับเพื่อนๆผมใช้เป็นของตรานางเงือกนะครับตัว 2A นะถ้าเพื่อนๆมียี่ห้อไหนก็สามารถใช้ยี่ห้อนั้นได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ผงวุ้นแบบกระจายกระจายแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำการคนสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการพักผงวุ้นไว้สัก10นาทีนะครับเพื่อนๆเพื่อให้ผงวุ้นเขาอิ่มตัวนะครับก่อนที่เราจะต้มวุ้นนะครับ พอครบเวลา10นาทีแล้วนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการเปิดแก๊สได้เลยนะครับผมจะใช้ไฟกลางนะครับเพื่อนๆ ก็ทำการเปิดแก๊สเลยนะครับแล้วก็ทำการคนแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ พยายามกลับมาคนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่คนนะครับตัววุ้นของเรานะครับจะไหม้เนาะแล้วก็จะนอนก้นนะ ก็คนๆแบบนี้ไปเลยนะครับ พอน้ำเขาเริ่มร้อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเช็ควุ้นกันนะครับเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะครับติดช้อนมาแบบนี้นะครับก็คือวุ้นเขายังไม่ละลายดีนะครับก็ยังใช้ไม่ได้นะครับเราก็จะต้มแล้วก็คนต่อไปเลยนะครับจนตัววุ้นของเรานะครับละลายดีนะ แล้วก็มาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็จะไม่มีเม็ดวุ้นแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับก็คือวุ้นของเราละลายดีแล้วนะ จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะครับ ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เพื่อตัดเค็มนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการคนให้น้ำตาลทรายละลายดีเลยนะครับ พอทุกอย่างละลายดีแล้วนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับผมก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะครับตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับเพื่อนๆผมนำเอาไปปั่นนะครับแล้วก็เอาไปแช่ฟรีซไว้นะครับ ก็จะใส่ลงไปได้เลยนะครับหรือว่าใครไม่ปั่นนะครับเอาเป็นมะพร้าวอ่อนที่เป็นสดๆเลยนะครับใส่ลงไปก็สะดวกดีนะครับ แต่พอดีว่าผมมีเป็นตัวแช่แข็งนะครับเพื่อนๆผมก็จะใช้แช่แข็งนะ อันนี้ผมนำไปปั่นนะครับให้ละเอียดเลยนะ ก็จะละลายยากนิดนึงนะครับเราก็จะทำการต้มนะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้ตัว มะพร้าวของเรานะครับละลายดีเลยนะครับ พอมะพร้าวของเรานะครับละลายดีแล้วนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับผมก็จะใส่กะทิลงไปนะครับวันนี้ผมใช้เป็นกะทิกล่องนะครับตัวของอร่อยดีนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถใช้เป็นยี่ห้ออื่นได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะ ใส่ลงไปให้หมดกล่องเลยนะครับกล่องหนึ่งมี250 ml นะครับก็ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ จากนั้นนะครับก็ทำการคนอีกรอบหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆอย่าให้ตัวกะทิเขาแตกมันนะครับก็ทำการคนไปเรื่อยๆนะใช้ไฟอ่อนนะครับ เราก็จะต้มให้ตัวกะทิมีความร้อนนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมว่ามันจะมีเป็นฟองๆขึ้นมาตรงขอบๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเราก็จะเอาแค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทำการปิดแก๊สได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยกลงนะครับจากเตานะแล้วก็นำเทใส่ภาชนะนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นภาชนะทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นกล่องข้าวธรรมดาเลยนะเพื่อนๆมีพิมพ์แบบไหนนะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็จะเทลงไปให้หมดเลยนะครับก็จะได้เกือบๆเต็มพอดีเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะตักฟองออกด้วยนะครับมันจะมีฟองแบบนี้นะถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องฟองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตักก็ได้นะ เนี่ยนะ ก็จะตักฟองออกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับจิ้มฟองนะครับให้แตกนะครับแบบนี้เลยนะครับอย่าให้เขามีฟองอากาศนะหรือถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องฟองก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ ก็ทำการจิ้มๆคนๆเคี่ยๆแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะพักผงวุ้นให้เซ็ตตัวดีเลยนะครับเพื่อนๆหรือว่าใครจะเอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะครับส่วนตัวผมจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ พอผมเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับเพื่อนๆเขาก็จะเซ็ตตัวแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเด้งๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับไม่แข็งนะครับตัวนี้ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้มีดแซะๆตรงขอบนะครับเพื่อที่จะให้เขาหลุดออกมาได้ง่ายนะครับนี่แบบนี้เลย ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆหอมกะทิมากๆเลยนะ จากนั้นนะครับผมก็จะหั่น ให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมเลยนะครับแบบนี้เลย หั่น3นะครับหั่น3หั่น4ก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วแต่เลยนะ หรือว่าใครจะไม่ต้องหั่นก็ได้นะครับก็จะใช้ช้อนตักกินได้เลยนะครับแล้วก็หั่นตรงกลางนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะครับเพื่อนๆ คือเนื้อแน่นนะครับแต่ไม่แข็งนะเป็นเนื้อแน่นที่นุ่มๆมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ความหวานของวุ้นนะครับเพื่อนๆก็คือหวานกำลังดีเลยนะครับไม่หวานจนแสบคอนะหวานมันกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสูตรนี้นะยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ